ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ ก็เป็นข้อคิดของนักกีฬาปิงปองมือใหม่นะครับ ผมเป็นนักกีฬาปิงปองตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ถึงตอนนี้ก็เกือบจะ สิบหก ปีนะครับ รางวัลที่เคยได้รับ เคยได้รับชายคู่สหวิทยาเขตชนะเลิศ แล้วก็รางวัลที่สาม ราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเภททีมชายนะครับ อันดับแรงกิ้งปัจจุบัน สามร้อยยี่สิบหก ของประเทศนะครับ ที่เป็นชายทั่วไปนะครับ ผมก็อยากจะแบ่งปันสำหรับน้องๆ พี่ๆที่ฝึกเล่นปิงปองใหม่นะครับ ว่าอย่างแรกคือเราต้อง ซ้อมกับอุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยและเคยชินอย่างมากนะครับ basic forehand เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ควรจะฝึกเป็นอย่างแรก พร้อมกับ basic backhand ดัน basic backhand เบี่ยงไม้จนวงสวิงเราแน่นอนแล้วเราก็จำท่าได้ แล้วก็การขยับ footwork ฉากซ้ายขวาหน้าหลัง เข้าหาชิดโต๊ะนอกโต๊ะ แล้วก็ลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟเราควรจะซ้อมเยอะเหมือนกัน เพราะเป็นลูกแรกที่เราจะทำแต้ม แล้วก็จะมีเกมในโต๊ะที่ดี เกมบุกที่ดี เสิร์ฟให้ได้หลายจุด เสิร์ฟให้ได้หลายความหมุน backhand forehand side กระโดดหนัก การรับลูกเสิร์ฟเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต่อมาจากการเสิร์ฟก็คือ ถ้าเรารับลูกเสิร์ฟไปดีทำให้เขาบุกยากทำให้เขาได้แต้มยาก แล้วก็มีโอกาสชนะได้เยอะ แล้วก็ ลูกตัดลูกบล็อกก็สำคัญนะครับ ในเกมที่ติดพันในกลางโต๊ะ ตัดดี ตัดหนัก ตัดได้คล่องแคล่วก็จะได้เปรียบ แล้วก็บล็อก เวลาเขา topspin ยาว topspin side มาก็บล็อกให้อยู่ กลไกกลไกในการชนะของปิงปองนั้นมีเยอะนะครับ การเสิร์ฟ การ flip การเขี่ย การ topspin การตบ การโยนก็จะเป็นอย่างหลังที่สำคัญต่อๆมา การโยน การบล็อก การตบครับ ดีครับ ทิปปิงปองกับคุณหนุ่มคริสเตียนปิงปองครับ